ว่าได้
โอ้
ผักบุ้ง ไฟแดงระวังเด้อเจ้าระวังเด้อเอาละสีแดงวะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเฮ็ดอิหยังให้กินเนาะ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ทำจะอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
จัดไป
อุ้ยน้ำมันมันห่อนอยู่เลยเนี่ยเอาออกก่อนบ่
บ่ต้องบ่ต้อง
เฮียเบิดแล้ว
หอนก็ต้องเฝ้าเด้อ ครับเฮ็ดง่ายๆเลยผักบุ้งไฟแดง ปรุงก่อนเลยโอ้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 ไฟแรงไฟแรง
ไฟแรงไฟแรง
ซอสหอย ผงชูรส น้ำตาล นิดหน่อยลงไปนี่ขาดบ่ได้
คืออะไร
เต้าส่วน
อือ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 
ฝาเขียวลงไปนิดหน่อย เข้มแท้แน่นอน
ไม่นิดนะ
ใส่สุยางใส่สุยางเสียบสุยาง
รสดีใส่หรือยัง
ไม่ต้องใส่ นี่ ของดีจากเยอรมัน
ว้ายกระทะไหม
ระวังเด้อระวังเด้อ พร้อมไป เดี๋ยวสุกกระเทียมกัน ผักบุ้ง ไฟแดงระวังเด้อเจ้าระวังเด้อเอาละสีแดงวะ ผักบุ้งไฟแดงพี่น้องบางคน ว่าไหน
โอ้
แดงบ่
เอานิดนึง
หยอดน้ำลงนิดหน่อย อ๋อ
เกือบหนีไม่ทัน หอมหอมหอมอ่ะ
กดให้หมด อ๋อ
หนูต้องไปอยู่รับรอรับเลยนี่
เป็นไหนที่ฮับพ่อบ่
บ่บ่บ่ บ่รอดขนาดนั้น
โอ้กระทะเดือดๆเนี่ยบ่นะ เอาบ่ย้อนบ่
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวของข่อยจะพัง
รสชาติสิเป็นจั่งใดนั่น
เอาไปซิมดู
เฮาบ่รู้ ผักบุ้งไฟแดงเฮ็ดง่ายกินง่าย
แซ่บเลย
เป็นเชฟมา 40 ปีครับ รสชาติบ่ต้องเป็นห่วง เป็นไง ไปกินไป ไปคือไป